ต่อไป
24 นาฬิกา 55 นาที พระสงฆ์ที่เป็นพระสวดคาถาภิเษกก็จะหยุดนะคุณโยมนะ หยุดให้เตรียมความพร้อม เจ้าหน้าที่ฆ้อง เจ้าหน้าที่กลอง รับศักราชใหม่ ปี 2566 โดยพร้อมเพรียงกัน โดยพระสงฆ์ก็จะดำเนินการสวดพระคาถามหาพุทธาภิเษกไปตามลำดับนะคุณโยมนะ นี่ก็คือกำหนดการเบื้องต้นคร่าวๆ ในขันสะเดาะเคราะห์ก็จะมีกระดาษนะคุณโยมนะ จะมีกระดาษสีขาวๆ ที่อยู่ในขันสะเดาะเคราะห์ ให้คุณโยมเขียนชื่อ เขียนนามสกุล เขียนวันเดือนปีเกิดของตนเองนะคุณโยมนะ ที่กระดาษแผ่นสีขาวๆ ที่ขันสะเดาะเคราะห์ได้ประชาสัมพันธ์ ก็ขอเขียนมาชื่อมาเด้อ ไม่ว่าจะเป็นโรงทานท่านใดก็โรงทาน เมนูอาหารอะไรที่อยากจะให้ทางกองอำนวยการข้าวจี่วัดสว่าง เป็นข้าวจี่บูชาขันสะเดาะเคราะห์สองขันนะคุณโยมนะ แล้วก็เขียนชื่อหลาน ลงทะเบียนที่จุดแรกนะโยมพ่อนะ แล้วก็รับขันสะเดาะเคราะห์ อย่าลืมขันสะเดาะเคราะห์เด้อ คุณยายก็จดชื่อลูกจดชื่อหลานลงในกระดาษ ดังนั้นก็เราก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคุณโยม สำเร็จประโยชน์โดยคุณยาย โดยคุณตาคุณยายที่อยู่ ณ สถานที่จริง ได้สะเดาะเคราะห์ให้ลูกให้หลาน ก็สำเร็จประโยชน์เช่นเดียวกัน ฉะนั้นก็ประชาสัมพันธ์ให้กับญาติโยมได้รับทราบ ตอนนี้ทางวัดของเราก็มี ตอนนี้ทางมาถึงวัดหลายรูปหลายพระองค์ด้วยกันนะครับ เป็นที่เรียบร้อย ก็ยังขาดอีก เนื่องจากว่าระยะทางจะเป็นวันส่งท้ายปี ส่งท้ายศักราช ก็มีญาติมีโยม มีลูกมีหลาน หลวงพ่อ พระอาจารย์แต่ละรูปก็ได้สงเคราะห์ญาติโยม แม้แต่อาจารย์ผู้พูดอยู่ก็ทำหน้าที่ในการที่จะสงเคราะห์ญาติโยมพี่น้องชาวบ้านในถิ่นของตนเอง เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจแล้ว ก็ได้มาสงเคราะห์พี่น้องชาวตำบล สว่างพี่น้องชาวบ้านฮ่องกง อีกวาระหนึ่งในช่วงค่ำวันนี้ สำหรับข้าพเจ้านะครับ ที่ได้เดินทางมาถึง ในสถานที่วัดศรีวิไลคนารามบ้านโคกโป่งแล้ว ทางคณะกรรมการได้จัดที่รับรองของท่านนะครับอยู่ที่ ด้านหลัง ของศาลาการประเรียนนะครับที่อยู่ด้านข้างๆของอุโบสถนะครับก็จะเป็นสถานที่ที่ คอยรับ คอยเถรานุเถระซึ่งเป็นพระสงฆ์ของกิจกรรมและหลายงาน ก็ได้รับความ ยกย่องนะครับว่าทำงานด้วยความเรียบร้อยไม่ขาดตกบกพร่องวันนี้ ทางวัดศรีวิไล ก็ได้รับเกียรติจากคณะสงฆ์จิตอาสาของคณะสงฆ์อำเภอโพนทองเช่นเดียวกันได้มา ร่วมในการให้การต้อนรับให้คำแนะนำไม่ว่าจะเป็นเดินทางจากใกล้จากไกล ก็จะมาร่วมเทพมหานคร ซึ่งเป็นญาติโยมที่มีศรัทธาได้ให้ความอุปถัมภ์อุปถาก การจัดสร้างอุโบสถของวัดศรีวิไลคนาราม ให้เป็นไป ไม่ว่าจะเป็นโยมที่ รับเป็นเจ้าภาพในการ เป็นเจ้าภาพลูกนิมิต สำหรับญาติโยมที่เดินทางมาถึงแล้ว มี ความประสงค์ ที่อยากจะ รับประทานอาหาร ก็ดีตอนนี้ทางวัดศรีวิไลคนารามของเราก็มี
สาธุพุทธบูชาเตชะวันตาธรรมบูชาปัญญาวันตาสังฆบูชาภควันตา ทินะรัตนานังโพธังบรมายังยังชนะปะทังยตินิคาเมลาสสัมมิโย สัพพะภูริโตโหติสัพพโส Bhavantu. Sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sādhu. Itipi sugato arahaṃ buddho namo buddhāya. แม่พระธรณี ปฐวี คงคา พระภูมิเทวา พระพรหมเทวา พระอินทรญาณ เทวตานัง รุกขเทวา พฤกขเทวา ขมามิหัง Buddho arahaṃ buddho namo buddhāya. แม่พระธรณี ปฐวี คงคา พระภูมิเทวา พระพรหมเทวา พระอินทรญาณ เทวตานัง รุกขเทวา พฤกขเทวา ขมามิหัง Itipi sugato arahaṃ buddho namo buddhāya. แม่พระธรณี ปฐวี คงคา พระภูมิเทวา พระพรหมเทวา พระอินทรญาณ เทวตานัง รุกขเทวา พฤกขเทวา ขมามิหัง สาธุ Sādhu. Itipi so bhagavā มือทั้ง 10 นิ้ว ข้าพเจ้ายกขึ้นเหนือหว่างคิ้ว ข้าพเจ้าขอน้อมระลึกถึงคุณพระบิดา 21 คุณพระมารดา 12 คุณพระแม่โพธิ์ศพ 39 คุณพระพุทธเจ้า 56 คุณพระธรรมเจ้า 38 คุณพระสงฆ์เจ้า 14 คุณพระอาจารย์เจ้า 10 คุณพระกรรมฐานเจ้า 8 คุณพระแม่คงคา 12 คุณพระแม่ธรณี 21 คุณไฟ 16 คุณลม 7 คุณอากาศ 10 คุณอัปสรา 33 คุณวิสวา คุณอัศวา คุณปัสสวา คุณแก้วสามประการ คุณศีล 5 คุณศีล 8 คุณศีล 10 คุณศีล 227 คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย คุณพระปัญญา คุณพระโสดาบัน คุณพระสกิทาคา คุณพระอนาคา คุณพระอรหันตา คุณมรรคสี่ คุณผลสี่ คุณพระนิพพานหนึ่ง คุณรวมเป็นเก้า คุณศีลบารมี คุณทานบารมี คุณฤทธิ์ คุณตะกรุด คุณสมร คุณพระประเกียรติมงคล คุณพระคาถา 84,000 ธรรมมาเก้านั้น ยังมีพระไตรปิฎกทั้งฝ่ายนอกและฝ่ายใน จะมีคุณพระฤาษีตาวัว คุณพระฤาษีตาไฟ คุณพระฤาษีไตรภพ คุณพระฤาษีกัสสปะ พระฤาษีนารายณ์ พระฤาษีนารอด พระฤาษีสวน คุณพระฤาษีโสดา ตลอดถึงท้าวเวสสุวรรณอยู่ชั้นบน คุณพระฤาษีพุทธมนต์ไตรโกฏ มี 100 พระองค์ คุณพระ 16 คุณพระจันทร์ 15 คุณพระอังคาร 8 คุณพระพุธ 11 คุณพระพฤหัส 19 คุณพระศุกร์ 21 คุณพระเกตุ 9 คุณพระเสาร์ 10 คุณพระราหู 12 ข้าพเจ้าขออัญเชิญคุณพระพุทธคุณัง พระธรรมคุณัง พระสังฆคุณัง ข้าพเจ้าขออัญเชิญคุณพระนารายณ์จงเสด็จมาอยู่บ่าเบื้องซ้าย ข้าพเจ้าขออัญเชิญคุณพระนารายณ์จงเสด็จมาอยู่บ่าเบื้องขวา คุณพระอิศวรจงเสด็จมาอยู่เบื้องหน้า คุณพระบิดาจงเสด็จมารักษาลูกนี้อยู่ข้างหลัง คุณพระอรหันต์จงเป็นดวงใจ คุณพระยมลบาท คุณพระนาคราชจงมาเป็นสร้อยสังวาล ข้าพเจ้าขออัญเชิญเอาคุณพระกาฬอันศักดิ์สิทธิ์จงเป็นยานทิพย์แก่ตัวของข้าพเจ้าทุกตนทุกวันทุกราตรีกาล ทั้งพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาฬ พระท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระโมคคัลลานะ พระสารีบุตร พระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงคารีอันเรืองฤทธิ์ ซึ่งสิงสถิตอยู่ ณ ที่แห่งนี้ และที่ต่างๆ ทั้งเบื้องล่างและเบื้องบน ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญพระเทวดาเดินหน ขอจงลงมาช่วย พร้อมด้วยองค์การ พินทุตัง ชาตัง ภวันตุเม นะคือพระกกุสันโธ โมคือพระโกนาคม พุทธคือพระพุทธกัสสปะ ทาคือพระสมณโคดม ยะคือพระศรีอริยเมตไตร อาคือพระสงฆ์ ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญคุณครูทั้งเก้าพระองค์ ขอจงเสด็จมาเป็นมาตรฐาน ข้าพเจ้าจะขอทำการบูชาบวงสรวงปวงเทพเทวา เนื่องในงานมหามงคลพิธี พุทธาภิเษกฉลอง
Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.